สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Tk อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นการแต่งหน้าแบบเร่งรีบนะคะ ในชีวิตประจำวันของ Tk เนี่ยมีเวลาแค่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีอะที่เราจะมีเวลามานั่งลงบนโต๊ะเครื่องแป้ง ลงสกินแคร์แล้วก็แต่งหน้าให้เสร็จทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ยมีเวลาแค่นี้จริงๆนะคะเออแต่ว่าก็ยังอยากแต่งหน้าอยู่ดี อยากให้หน้าเราได้รับการปกปิด อยากให้ดูหน้าตาสดใสมีสีสันนะคะ แล้วก็วันนี้มีเทคนิคพิเศษมาฝากด้วยก็คือ Tk ไม่ได้ใช้ Liquid Foundation แต่ว่าก็ยังได้การปกปิดที่ดีนะคะ Tk มีวิธีในการลดขั้นตอนของการลงรองพื้น แต่ว่ายังได้การปกปิดที่ดียังไง เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยค่ะสำหรับวันที่แต่งหน้าง่ายๆเร่งรีบนะคะ Tk ก็จะไม่ลงรองพื้นที่เป็น Liquid นะคะ เพื่อประหยัดขั้นตอนของการแต่งหน้านะ แต่ว่าคอนซีลเลอร์เนี่ยยังไงก็ต้องใช้นะคะ วันนี้ Tk เลือกใช้ของเอ่อ Urban Decay นะคะ Naked Skin Concealer นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะ สีของ Tk มีสีที่ชื่อว่า Medium Natural นะคะ ตัวนี้เนี่ยการปกปิดเขาเนี่ยดีพอๆกับ ไม่ใช่ดีพอๆกับ เอาเรียกได้ว่าพอๆกับของ NARS นะคะ แต่ว่าเนื้อผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อที่แบบไม่แห้งแบบ NARS นะคะ NARS เนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบแห้งๆ แล้วก็จะต้องรีบเกลี่ยนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาลักษณะของเนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยเขามีความครีมมี่มากกว่านะคะ ปกปิดประมาณเดียวกัน แล้วก็รู้สึกว่าเขาเกลี่ยเข้าผิวได้ดีกว่านะคะ ได้เร็วยิ่งกว่านะ ก็ณจุดนี้เนี่ย Tk ชอบตัวของ Urban Decay มากกว่านะคะ ตัวของ NARS เนี่ยหมดแล้วไม่ซื้อต่อนะคะ แล้วก็หมดแล้วด้วยถึงได้ไปซื้อตัวนี้มาทดลองใช้นะคะ พอทดลองแล้วก็รู้สึกว่าชอบตัวนี้มากกว่านะคะ แล้วก็ apply คู่กันกับ Beauty Blender นะคะ เสร็จแล้ววันนี้แป้งที่ Tk เลือกใช้นะคะ จะเป็นแป้งผสม Foundation นะคะ ก็คือ MAC ตัวนี้นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็ปกปิดดีประมาณหนึ่งนะคะ ไม่ได้กริปอะไรมาก แต่ว่าเดี๋ยว Tk จะใช้ MAC Fix Plus ตัวนี้นะคะ มาเป็นตัวช่วยที่ทำให้เขาอยู่ติดทนนานมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้ได้ finish ที่ดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้วยการใช้คู่กับ Puff อันนี้ต่อมา Tk จะใช้ Becca Beach Tint Shimmer Souffle ตัวนี้นะคะ เป็นสี Watermelon นะคะ ใช้คู่กับแปรง Small Stipple Brush ของ อี แอล เอฟ นะคะ ก็ผลิตภัณฑ์เขาหน้าตาจะเป็นแบบเนื้อครีมครีมแบบนี้ แล้วก็ texture ของสิ่งนี้นะคะ คล้ายกันมากๆเลยกับ Maybelline Dream Bouncy something something brush ของเขาที่มันมีลักษณะเนื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นเหมือน mousse mousse นิ่มๆนะคะเออ texture คล้ายๆกันนะคะ ถ้าหากว่าหา alternative อยู่ Tk ว่าตัวนั้นเนี่ยก็โอเคนะคะ ต่อมาในขั้นตอนของการทาปากนะคะ Tk จะใช้สองสิ่งผสมกันนะคะ อันแรกเนี่ยเป็นลิปสติกของ Pink Holiday นะคะ มีสีที่ชื่อว่า Honeymoon in Rome นะคะ กับอีกอันนึงเป็นลิปกลอส Tk ไม่แน่ใจว่ารุ่นนี้เรียกว่าอะไรนะคะ แต่ว่าของเอ่อเป็นของ L'Oreal แล้วก็สี number หนึ่งศูนย์หนึ่ง Rose Melody นะคะ แถบบนเนี่ยเป็นสีของลิปสติก แล้วก็ข้างล่างเป็นลิปกลอสนะคะ นะก็จะเป็นแบบสีชมพูอ่อนๆแบบสดใสสดใสธรรมดานะคะ ถัดมานะคะลิปกลอสของ L'Oreal มาเดี๋ยวเรามาทำคิ้วกันต่อนะคะ สิ่งที่ใช้ในการทำคิ้วในช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือดินสอเขียนคิ้วของ MAC ตัวนี้นะคะ มีสีที่ชื่อว่า Strike เป็นสีน้ำตาลเข้มที่เหมาะกับสำหรับสาวผิวผมเข้มนะคะ ใช้ควบคู่กับ brow box อันนี้ของ Urban Decay นะคะ ใช้มาปีนี้เข้าปีที่สองละก็ยังไม่หมดสักทีนะคะ ใช้หนึ่งทีหนึ่งน้อยมาก คิ้วเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยว Tk จะมาขอใช้ Tarte นะคะ Showstopper Palette ตัวนี้นะ เริ่มจาก bronzer ก่อนเลยนะคะ ก็คืออันนี้ Tk จะใช้คู่กับแปรงของ Morphe นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ หน้าตาคล้ายๆกันกับแปรงของ Elf Complexion Brush นะคะ ก็จุ่มไปบน bronzer ตรงนี้นะคะ แล้วก็ pigment เขาค่อนข้างแน่นนะ เพราะฉะนั้นจะต้องเคาะออกดีๆนิดนึงนะคะ นะเป็นการวอร์มหน้าเฉยๆนะคะ ไม่ได้ต้องการปรับ รูปทรงอะไรของหน้า แล้วก็ Tk จะใช้แปรงอันเล็กๆนะคะ อันนี้เป็นแปรงของ Coaster Scent Number บี อาร์ ซี เอส ศูนย์หก นะคะ มีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ใช้ไปยังอยู่ที่ bronzer อยู่นะคะ Tk จะใช้แปรงอันเล็กๆอันนี้มาในการ contour จมูกนะคะ ขั้นตอนนี้ไม่ได้ใช้เวลาอะไรยาวนานมากมายนะคะ เสร็จแล้ว Tk จะใช้ สีไฮไลท์อันนี้นะคะ คู่กับแปรง brush brush ของ อี แอล เอฟ อีกเช่นเดียวกัน นะคะ เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือขั้นตอนของการแต่งตานั่นเอง วันนี้ Tk จะใช้ Naked สอง อันนี้นะคะ ก็จะใช้ อายแชโดว์ประมาณ สามสี่ สีอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับวันแต่งหน้าง่ายๆนะ เริ่มจากสีที่ ห้า นะคะ มีสีที่ชื่อว่า Tease อันนี้นะคะ ในการคัดเบ้าก่อนเลย คิดว่าคนที่มี Naked สอง เนี่ย คงจะเริ่มแบบเดียวกันนะคะ ก็คือเริ่มจากสี Tease นำมาเป็นสีในการคัดเบ้าก่อน นะคะ Tk ไม่ชอบดูตาเป็นแบนๆนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าใครไม่ค่อยใส่ใจกับเรื่องจุดตรงจุดนี้เนี่ย ก็ข้ามขั้นตอนของการคัดเบ้านี้ไปเลยก็ได้นะคะ ต่อมาใช้สีที่สองอันนี้นะคะ คือสีที่ชื่อว่า Half Baked นะคะ ใช้คู่กับแปรงของเขาเลยที่มาด้วยกันกับ palette นะคะ ไปให้ทั่วบริเวณเปลือกตา ต่อมาจะเป็นสีก่อนสุดท้ายอันนี้นะคะ ชื่อสีว่า Busted นะคะ เป็นสีแบบว่าออกเทาๆ น้ำตาลน้ำตาลเข้มๆนิดนึงนะคะ ต่อมาใช้สีแรกอันนี้นะคะ คือ Foxy นะ เป็นสีประมาณแบบงาช้างงาช้างนะคะ มาไฮไลท์บริเวณโหนกคิ้วตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำความสะอาดนิดๆหน่อยๆนะบริเวณ หางตา ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ Tk จะใช้สีดำที่สุดอันนี้นะคะ ไปกับแปรงของ Urban Decay นะ ด้วยการนำสีสีดำที่สุดนะคะ มา แต้มบริเวณ lower lash line นะคะ คือขนตาล่างนั่นเอง Tk ดัดขนตาแล้วก็ปัดขนตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยวันนี้ใช้ของ Benefit Roller Lash นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ นะใช้ตัวนี้เดี่ยวๆเลยนะคะ ไม่ได้มี primer primer ใดๆ รองก่อนทั้งสิ้น แล้วก็นี่ก็เป็นอะไรที่เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่า Tk ยังมีเวลาเหลือเนี่ย Tk ก็จะใช้แป้งของ Hourglass อันนี้นะคะ ตัวที่เป็น palette เนี่ย ทับลงไปอีกทีหนึ่งนะ ถ้าหากว่ามีเวลาเหลือนะคะ ถ้าไม่มีก็ ถือว่าเท่านี้ Tk ออกจากบ้านได้แล้วนะคะ โดยวิธีการที่ Tk จะทำเนี่ยก็คือใช้สองสีนี้นะคะ สองสีแรกกับสีตรงกลางเนี่ยปัดรวมกันนะคะ แล้วก็แต้มไปบริเวณ จุดไฮไลท์ของหน้านะคะ แป้งนี้มันจะเป็นแป้งเหมือนแบบแป้งสุดท้ายอะที่ทำให้หน้ามัน นวลเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ Tk จะใช้สีสุดท้ายอันนี้นะคะ ให้ทั่วบริเวณใบหน้าเลย เสร็จแล้วนะคะกับลุคที่ Tk แต่งในชีวิตประจำวันนะคะ มีเวลาเพียงแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีเนี่ยก็สามารถ create อะไรแบบนี้ได้นะคะ อยากให้สาวๆลองเอาเทคนิคของการใช้แป้งฝุ่นแบบนี้ผสมกับ MAC Fix Plus ไปใช้ดูนะคะ การที่ไม่ต้องลง Foundation เนี่ยแค่อย่างนั้นอย่างเดียวเนี่ย Tk ก็ประหยัดเวลาไปได้ ห้า นาทีแล้วนะคะ ก็หวังว่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆในวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์แก่สาวๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมคลิกไลค์แล้วก็อย่าลืม subscribe channel ของ Tk เพื่อติดตามอะไรแบบนี้กันต่อไปเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ Tk ฝากไว้เท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ